Bonjour à tous สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Monsieur Tee in Paris นะฮะ ห่างหายไปนานนะฮะประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับเพราะว่ากำลังวุ่นวาย ทำบัตรต่างด้าวนะ <laughs> วันนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะมานะครับรีวิวครัวซองนะครับคือมาฝรั่งเศสเนี่ย จะต้องมากินแน่นอนคือครัวซองบนโลกนี้นะฮะบอกเลยที่ไหนก็ไม่เหมือนที่ฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าความพิเศษของเราวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว4ร้านดัง ของเรื่องครัวซองนะฮะว่าร้านไหนดีที่สุดนะครับ โดยที่เรา4ร้านนี้เนี่ยเราจะซื้อครัวซองนะฮะแต่ว่าเราจะไปชิมพร้อมกันที่บ้านนะครับก็คือ ชิมพร้อมกันเลยนะครับ4ร้านฮะดูว่าแพ็กเกจจะเป็นยังไงเริ่มแต่แพ็กเกจเป็นยังไง ดูตั้งแต่เนื้อครัวซองเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันในเวลาที่พร้อมกันเลยเพราะว่าในแต่ละร้านเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณเดินได้ประมาณ20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับเราจะจับมันมา ชิมพร้อมกันนะฮะแล้วเราจะ ให้คะแนนตรงนั้นเลยนะฮะโอเคเรามาร้านแรกกันเลยนะครับอยู่นี่นะฮะ ร้านแรกครับเดินตามมา ร้านแรก ชื่อร้านนี้ครับ The French Bastard นะฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเราตามมาจากยูทูบเบอร์ของฝรั่งเศสคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะก็เขาก็รีวิวมา จำได้ว่าเขาให้คะแนนไม่ที่1ก็ที่2นะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูของจริงกันดีกว่าบางทีรสชาติอาจจะไม่ถูกปากคนไทยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดู ตามมาครับ Bonjour. โอเค ว้าวดูครัวซองนะครับอันใหญ่เบ้อเริ่มเลย <laughs> โอเค We from Thailand
From
Thailand
Thailand.
เฮ้ย ร้านสวยเหมือนกันนะนี่มีทำให้ดูด้วยเป็นไง
Saint-Honoré, un croissant. You want the receipt?
Miss No merci
Non, merci. Merci à vous.
Merci เอาว่า อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ แต่ว่าไหนๆมามันดูน่ากินก็เลยซื้อกินดู อร่อย วันนี้อ้วนแน่เลยอ่ะ อร่อยมาก จริง นี่คือเรียกว่าอะไรไม่รู้
ซันโทนอเรวันนิล
โอเคแต่ว่าอร่อยมาก อร่อยมากคือ ร้านสวยนะ เราให้คะแนนความสวยของร้านด้วยป่ะ ไม่นับใช่ไหมเอาแต่เฉพาะรสชาติครัวซองเท่านั้นนะครับเพราะว่า มาฝรั่งเศสเนี่ย จริงๆว่ามีขนมปังอยู่ไม่กี่อย่างที่แบบว่า ต้องกินครัวซองใช่ไหมอย่างหนึ่งคือบาเกต บาเกตนี่ห้ามพลาดนะฮะ
Voilà. Avec de l'eau. Bonne journée. Au revoir. Huile.
โอเคนะครับ แผนเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่าไอ้ร้าน2ที่เราจะตั้งใจไปเนี่ย มันนั้นปิดนะฮะวันจันทร์กับอังคารงงกับมันเลยร้านที่อยู่ตรงโอเปร่าชื่อร้านอะไรนะเซดิก
เซดริก
ร้านเซดิกนะฮะ
จิกรี
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เซดิกโกเลียอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่ามันปิดเดี๋ยวไปต้องไปจำมันหรอก
ทำไม มันก็ไม่อร่อย คนเขารีวิวมาแล้ว
มันก็ไม่อร่อยด้วยประเด็นคือเราเคยไปกินร้านนั้น เราซื้อขนมกินร้านนั้นซึ่งแพงมากและคนต่อคิวเยอะนะฮะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันเผื่อใครอยากจะมาลองก็มาลองนะฮะ สรุปว่าเดี๋ยวเราไปร้านถัดไปนะฮะชื่อร้าน Angelina Paris ถูกปะ โอเค ปารีสเนี่ยอันนี้เราก็จะเจอ ปราสาทเนี่ยเขาเรียกก็คือเป็นตามซอกซอย เหมือนร้าน ทั่วไปนะ ก็สวยๆร้านน่ารักเยอะแยะเลยนะ มีอยู่เยอะมาก แบบเนี้ย มีร้านไวน์เขาจำได้ ซ้ายมือปะ ใช่จริง ใครอยากมาลองชิมไวน์นะมาเลยร้านนี้ เราไม่เคย แต่ดูท่าทางจะเลิศนะเพราะมันแบบเหมือนมีโรงเรียนสอนไวน์ที่ตอนนั้นเราเคยมาดูเนาะ ร้านใหญ่มากมีให้เลือกสรรเยอะแยะนะฮะ โอเคนะครับนี่ก็ไม่ได้อยู่ในแผนนะ <laughs> ถ้าเดินผ่านนะเราก็แวะมาให้ดูกันหน่อยอันนี้คือ สวนที่ชื่อว่าอะไรแม่นี้ ปาเลโยนะฮะ ดู ดอกนี้เพิ่งบานเลย สรุปชื่อดอกอะไร เปิดหาในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ความรู้ไม่แน่น ความรู้ไม่แน่นแต่ว่าอยากจะโชว์
แล้วมันบานอยู่แบบ
ดอกแมกโนเลีย นี่คือบานได้กี่วันเนี่ยร่วงแล้วเนี่ยไม่ทันอะไรเนี่ยเธอ แต่ก็ยังสวยอยู่เนาะ เนี่ยปารีสก็เป็นอย่างเงี้ย ไปตรงไหนมาไหนก็
ก็ช้าแต่ว่าสวยเดิน
มี มุมสวยเยอะ เดินได้ทุกที่ไม่ต้องใช้รถใช้ลานะครับมันสะดวกนะฮะ แล้วก็ มุมสวยๆมุมไม่ถ่ายรูปเยอะแยะนะฮะ เกี่ยวปะคนเขาถึงได้เก่งศิลปะไงเพราะว่า ความสวยงามของเมืองอะไรอย่างงี้นะช่วยไหม นี่ดู โอเคนะครับส่วนร้านที่2ที่เราจะมาชิมกันนะฮะก็คือร้านนี้เลยดูหรูหรา Angelina Paris นะฮะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ติดกับ ข้างหลังนี้เลยระวังรถมา สวนนะฮะจาดังทริลดีนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันร้านดูสวยนะดูโบโบหน่อยๆนะ คล้ายๆร้านที่ชื่ออะไรนะ ที่มันมีทั่ว ลอนดอนลี
นี่คือร้าน
คล้ายๆ
คนที่เข้ามา breakfast กัน French breakfast
ไปลอง เฮ้ยร้านนี้ดูดีว่ะ เอาความดูดีก็ให้คะแนนนำไปเลย เทียบกับเมื่อกี้ <laughs> เทียบความดูดีของร้านให้ไปเลยเบอร์1นะฮะไม่ต้องไปสืบเลยร้านนี้ดูดีจริง เฮ้ยถ้าเรามาซื้อครัวซองอันเดียวแล้วเรากลับเลยนี่เขาไม่ด่าเราหรอแม่ เราเป็นนักท่องเที่ยวที่แปลกมากเลยนะ
เราไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยว
เอาเหรอ Un croissant et un petit chocolat s'il vous plaît. โอเคนะครับร้านนี้นะฮะ ครัวซองเนี่ยจะ ขายเป็นชิ้นเล็กนะฮะเป็นชิ้นเล็กแต่ว่าต้องขายทีละ3ชิ้นเนี่ยเราก็ต้องสั่ง3ชิ้น เยอะหน่อยนะฮะ นี่อยู่นู่นของเรา เมสถุงสวย ถุงสวยหน้าตาดูดีมากดูหรูหรานะฮะ ดูทุกอย่าง เหมาะกับการซื้อของฝากนี่ถ้าเกิด
น่ารักมาก
ซื้อ คือแบบดูปารีสทำไมเราเพิ่งมารู้จักร้านนี้ นี่เอาจริงนะ นี่มีน่าจะน้อยกว่าคือลอนดอนนี่มันคือแมสมากๆอันนี้นี่คือแบบน่าจะมีน้อยคือถ้าเกิดใครอยากจะลองไม่ว่าจะเป็นมาการองหรือจะมานั่งกินกาแฟหรือจะมานั่งกินครัวซองแนะนำร้านนี้น่าจะดีมากวันหลังเรามากัน ดูร้านดูดี ไป ต่อเลยอีกร้านหนึ่ง เมสซี่ กำลังเดินกลับบ้านนะฮะเดินไปตรงไหนก็สวยในวันที่แดดดีอ่ะ เดินตรงไหนก็สวยเนี่ยเดินโง่ๆในสวน ยังสวยเลย แต่จะบอกเดินโง่ๆก็ไม่ได้นะนี่คนเขาซื้อตั๋ว มาเที่ยวปารีส นู่นก็เป็นเดอะลูฟแล้วเดินไปหน่อยเดียวนั่นน่ะ ถูกป่ะ นี่นะครับ เห็นอย่างนี้ คิดว่าร้อนร้อน <laughs> แม่งร้อน คือน่าจะถอดเสื้อเดินมาก แต่อากาศที่นี่มันก็อย่างเงี้ยนะ สมมุติว่าตอนเช้าเงี้ยอย่างเมื่อเช้านี้อากาศประมาณ 6-7 องศา คือถ้าอย่างสมมติวันพรุ่งนี้ถ้าไม่มีแดดอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็เดินก็หนาวถูกป่ะ หรือไม่งั้นก็พอตกเย็นก็หนาวแล้ว นี่นะครับถนนเซนต์โดมินิก มุมนี้เลยมุมมหาชน ต้องเห็นนะฮะ ร้านนี้ป้าย ร้านแล้วก็เห็น หอไอเฟลนะ ร้านสุดท้ายเนี่ยอยู่แถวบ้านเลยชื่อร้าน La Parisienne ใช่ปะ จริงๆก็ไม่ค่อยจำชื่อร้านนะเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกมันร้านส้มเพราะว่าร้านมันเป็นสีส้มตอนนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณเดือนหนึ่งนะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะ <laughs> ก็ยังเรียกมันร้านส้มอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวไปดูถนนเส้นนี้มันดีอย่างคือทุกอย่างมีหมดเลยมีร้านหนังสือมี แบงค์มี ร้านขนมปังมีวันนั้นเรามาตัดแว่นร้านนี้นี่ ช้อปปิ้งก็มี ร้านขายเครื่องสำอางแม่ก็อยู่ตรงนี้ คือเป็นถนนที่ดีมากอะเอาง่ายๆแล้วก็ปลอดภัย นะ เดินแล้วรู้สึกปารีสปารีสแล้วก็ปลอดภัยด้วย เดี๋ยวเข้าไปซื้อครัวซองอันเดียวดูเดี๋ยวมันจะด่าแล้ว <laughs> เฮ้ยปกติก็ตอนเช้าก็ซื้อแค่บาเก็ตอันเดียวมันก็ขาย แต่ร้านนี้เค้กอร่อยนะ วันเกิดทีก็มาซื้อร้านนี้คือร้านนี้ดีอะ ลองดูน่ากินทั้งนั้น เอ้ยเขาใกล้เยอะ Bonjour, un croissant s'il vous plaît.
Un croissant, d'accord. Et voici pour vous. Merci bien. Voilà. Bonne journée, monsieur. Bonne journée, au revoir, merci. Au revoir, monsieur. Alors, 1,20 €, s'il vous plaît.
Paga s'il vous plaît.
Oui. Allez-y. Merci bien. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur.
ได้แล้ว Merci, au revoir, bonne journée. ไป เดี๋ยวเราไปหาที่นั่ง test กันเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเทียบดูขนาดนะฮะ เพื่อที่จะให้ดูความคุ้ม อันนี้คือมันมี 3 อันเนาะ ร้านที่ 2 Angelina Paris นะฮะ ก็คือไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่มี 3 อัน 3 อัน 2.5 อันถัดมาอันนี้คือร้านแถวบ้าน Parisienne นะฮะอันนี้ 1.2 ยูโรนะครับ แพ็กเกจก็นี่แหละคือแพ็กเกจจบเลย กระดาษพันพันห่อส่วนอันที่ 3 ก็คือร้านแรกที่เราไป ชื่อร้านนี้ The French Bastard นะฮะ อันใหญ่เบิ่มนะฮะ ดูโอ้โห 1.3 คือดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอันนี้คุ้มสุดนะฮะ 1.3 นะฮะ ร้านแรกนะฮะ อ่ะ ข้อแรกผ่านไป ความใหญ่ความคุ้มนะฮะ ความถ่ายรูปก็จะสวยด้วย เพราะว่าดูรูปทรงดูอะไรใหญ่บึ้มบั้มนะฮะ คล้ายๆครัวซองที่มันแพงๆที่อยู่บ้านเรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิม อันไหนก่อน อันใหญ่เลย อันใหญ่เลย อ่ะ โอเค เรามาลงรายละเอียดดูนะฮะ ความอร่อยและอื่นๆ อันนี้นะฮะ ก็คือความนุ่มก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ลองชิมก่อน ก็โอเคนะ แหกให้ดูเนี่ย เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ไม่กินไปหมดทั้งอันแล้วเธอสรุปไม่ได้เลย
ไม่หรอกกินแล้วเราก็จำไว้ ยังไม่ต้องให้คะแนนแล้วเดี๋ยวเรามาให้คะแนนทีเดียวใช่ยังไม่บอกนะไหนดี อันนี้ครัวซองมินินะฮะร้านหรูฉีกให้ดูก่อนนุ่มแม่มาแล้วเพื่อนเพื่อนมารอกินแล้วอันนี้ดูนะฮะ อืม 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 นะ อันที่สาม
หืมอันนี้ติดหวาน
ใช่มันติดหวาน
อืม
อ่ะอันที่สาม
อืม
นี่ดู ร้านนี้เนี่ย มี จะบอกเพื่อนหรือป้าที่ทำงาน <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนทำงานแล้วกันนะฮะเพื่อนที่ทำงานบ้านเขาอยู่เนเธอร์แลนด์ทุกครั้งที่เขามาปารีสเนี่ย ซื้อกลับไปร้านเนี้ยเพราะบริษัทผมอยู่ใกล้ๆใช่ปะ ซื้อกลับไปฝากที่บ้านเป็น10 อันทุกครั้ง เดี๋ยวมาชิมให้ดู แม่ ขออนุญาตให้คะแนนไว้เลย
อืม
ร้านดีที่สุดคือร้านแถวบ้าน
ไหนชิม
จะๆเลย
กัดกัดกัดเอามากัด
นี่ขนาดไม่ร้อนนะคือเช้าเช้าถ้าเรามาตอนเช้าเราซื้อตอนเช้า ฉีกออกมานี่ยืดติดมือมาเลย และขนาดยังไม่ร้อนยังอร่อย คือเนื้อหนืดมีความเนยมีความ เขาว่าอะไรเนี่ยนุ่มข้างใน นะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย เบอร์หนึ่ง ให้เลย ถูกสุดด้วย 1.2 แต่ว่าโอเคเทียบกับขนาดแล้ว ไอ้ร้านเนี้ยร้านแรกเนี่ยมันจะคุ้ม 1.3 แต่เรากินเพื่อความอร่อยเราไม่ได้กินเพื่อความ อิ่มนะใช่ไหม ให้คะแนนนะครับ ความอร่อย เนื้อดี มีความเนยมีความนุ่ม ร้านปารีเซียนที่อยู่เซนต์โดมินิกนะฮะ เบอร์2ให้คะแนนมินินะให้คะแนนมินิครัวซอง
เพราะมันหวาน
เขาชอบเพราะว่าเนื้อมันอร่อยกว่าไอ้ร้านเนี้ย ลองกินนี้ยัง
ยัง
มีทิ้งอ่ะ <laughs> ก็พอไปว่าเขาจะเสียเลยบางคนก็อาจจะชอบอย่างนี้ได้มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแม่
เขาชอบมันนี้มากกว่า
อ้าว
อ้าวของก็ใหญ่ถ่ายรูปก็สวย
ไม่รู้ ไม่เขาเป็นคนตัดสินใจ
เอาเหรอ
ร้านเบอร์2เขาให้ร้านนี้Angelina Paris
อันนั้นติดหวานถ้าคนชอบกินหวาน
มันอร่อยเนื้อมันนุ่มด้วย
อันนั้นอร่อยอันนั้นก็อร่อย อันนั้นอร่อย
ฝืดคอ
ไม่ฝืด
เหรอ
อร่อยโตใหญ่
อ้าว ความเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ไปคิดก่อนไปคิดดีๆตั้งสติ
ไม่คิดดีๆไม่มีเบอร์หนึ่งเนี่ยให้เดี๋ยวนี้แน่ๆแต่ว่า2 3ถ้าเป็นเขา ให้ Angelina เป็นแม่แม่ให้ ไอ French Bastard โอเค ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่มาปารีส จริงๆแล้วครัวซองเนี่ยมันอร่อยแทบทุกร้านแหละเอาจริงนะร้านเบเกอรี่ทั่วไปสามารถเข้าได้กินได้ถ่ายรูปได้สวยงามนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลองชิมครัวซองที่ อร่อยตามที่เรารีวิวเนี่ย เราให้คะแนนร้านปารีเซียนซึ่งอยู่ถนนเซนต์โดมินิกซึ่ง แล้วมันเป็นจุดถ่ายรูปด้วยยังไงซะ ก็ควรจะมาถ่ายถนนตรงนี้เพราะว่ามันสวยนะฮะทุกคนชอบมีหลายคนชอบมาถ่ายรูปตรงมุมถนนที่เราบอกไปนะฮะ
แต่ว่า
แล้วก็ได้มาชิมร้านครัวซองนี้ด้วย
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มาตรงเนี้ยร้าน boulangerie ที่ไหนก็ได้ดูที่คนเข้าเยอะแล้วเขียนว่า artisan artisan ก็คือทำมือไม่ใช้เครื่องอ่ะ อืมไม่ได้เป็นแบบใช้โรงงานอ่ะ อร่อย
มาเหอะมาร้านนี้เหอะรับรอง ดีแล้วก็ถ้าอยากจะนั่งชิลรับรองไปควรจะไปร้าน Angelina Paris นั่นคืออยู่ในแผนเราเหมือนกันเราก็ควรจะไปนะ
tourist มากเลยพ่อ
ไปนั่งชิมดูเราได้บรรยากาศ ชิลๆจบแล้วครับสำหรับการรีวิวครัวซองนะฮะก็คลิปสั้นๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา พบกันใหม่ EP ถัดไปนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาไปให้นกกินนะ